ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลางจะมีฝนเพิ่มขึ้น ภาคใต้ก็ขอให้เฝ้าระวังนะครับ อาจจะมีฝนกลับมาถล่มหนักอีกรอบ พยากรณ์อากาศ 14 วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ 6 ไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 ธันวาคม จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยมีกระแสลมในระดับกลางของชั้นบรรยากาศ มีลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุม ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง อาจจะทำให้มีเมฆและมีฝนตกเล็กน้อยในระยะแรก ก่อนที่จะมีอากาศเย็นลงอีกเล็กน้อย ส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง คลื่นลมมีกำลังปานกลาง ต้องติดตามเป็นระยะระยะนะครับ และในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 ธันวาคม มวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลง สำหรับในช่วงวันที่ 13 ไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม มวลอากาศเย็นจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกช่วง ประกอบกับมีกระแสลมฝ่ายตะวันออกในระดับกลางๆ พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล ทำให้มีฝนในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเริ่มลดลง ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ต้องเฝ้าระวังกันอีกช่วง ในระยะ 14 วันข้างหน้านี้ ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อน แต่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อตัวเป็นระยะระยะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง และอ่าวไทยตอนล่างได้นะครับ สำหรับข้อมูลนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลนำเข้าใหม่ และการประมวลผลใหม่ ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจ และติดตามสภาพอากาศรายวันเท่านั้นนะครับ ต่อมาลองมาเช็คข้อมูลฝนตกรายจังหวัดกันดูครับ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 ธันวาคมครับ ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่บริเวณจังหวัดไหนกันบ้าง สำหรับวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางไม่มีฝนตกนะครับ ภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรีและตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาส วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาส วันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลาง ไม่มีฝนตกนะครับ ภาคใต้ จังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาส วันอังคารที่ 10 ธันวาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลางไม่มีฝนตกครับ ภาคใต้ จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาส และสุดท้ายนะครับ วันพุธที่ 11 ธันวาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลางไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณตอนล่างของภาค บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษและสุรินทร์ ภาคใต้ จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สุดท้ายนี้เป็นข้อควรระวังจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ในช่วงวันที่ 7 ธันวาคม ก็ขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบน ระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก และดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนกันบ้างครับ สามารถเข้ามาพูดคุย เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผ่านช่องทางคอมเมนต์ครับ